สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกันย์วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีกันย์ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานภาพรวมของชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้างนะ ว้าว สัญญาณสวยมากนะคะ เป็นสัญญาณกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ สัญญาณดีงามมาก นี่คือการพลิกเปลี่ยนพลิกหมุนโชคชะตานะ ชาวราศีกันย์ผู้อ่านเห็นพลังนี้ปรากฏขึ้นมาในช่วงนี้นะ นั่นหมายความว่าอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนในชีวิตคุณจะไปสู่ทิศทางความสำเร็จที่คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะเปลี่ยนโชคชะตาหมุนเปลี่ยนทิศเลยนะ พลังงานดีงามนะคะ ที่สำคัญในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ รูปแบบการพลิกเปลี่ยนพลิกหมุนโชคชะตาของคุณเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับคนรักทางไกลด้วยนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลนะคะ คือการสื่อสารทางไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีการรอคอยจังหวะเวลาการพบเจอกันอยู่นะคะสัญญาณเนี่ยเป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีกันย์จะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนเก่าเหมือนรอคอยจังหวะเวลาการกลับมาคืนดี แล้วก็การกลับมาคบกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นคนรักใหม่ก็เหมือนกับว่ากำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเดินทางหรือว่ารอคอยจังหวะเวลาที่จะทำให้สิ่งที่วางแผนไว้ในอนาคตนะคะ ตามแผนอะไรเงี้ย รอคอยที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ แล้วก็ในหัวใจของคุณอาจจะแบบเหมือนอยากเสี่ยงทำนู่นทำนี่อะไรมากมายนะ ชาวราศีกันย์ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าอยากให้ชาวราศีกันย์ใจเย็นๆนะคะ ทำทุกอย่างอย่างมีสติมีขั้นตอนนะคะ แล้วก็เหมือนมีการวางแผนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้สำเร็จไปทีละขั้น แล้วจะทำให้พลังของโชคชะตาที่กำลังหมุนเปลี่ยนไปนั้นเนี่ยมีความราบรื่นนะ ว้าวมากนะคะ ที่สำคัญนะ ตัวคุณเองเหมือนกับตั้งเป้าหมายที่จะสร้างความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินด้วยนะ สัญญาณตอนนี้น่าจะดึงดูดการเงินเข้ามาดีงามเหมือนกันนะคะ ความขยันความตั้งใจของคุณนะ จะดึงดูดความสำเร็จเรื่องของการเงินด้วยนะ ในอนาคตพลังงานดีงามมากนะคะ เป็นพลังงานของการแต่งงาน การเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ การใช้ชีวิตครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ เป็นชีวิตที่แบบว่าโอ้โห อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ดีงามมากเลยนะคะ พลังของชาวราศีกันเนี่ยนับว่าสวยมาก เพราะว่ากงล้อหมุนเปลี่ยนโชคชะตาของคุณจะนำไปสู่ชีวิตที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ สัญญาณดีมากนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ว้าว สัญญาณของชาวราศีกันนะ ออกมาว่าอะไรที่มันไม่ work ในชีวิตคุณนะ ตอนนี้เหมือนมันมีการ reset นะคะ reset ก็คือการเกิดใหม่ การฟื้นตัวนะคะ สอดคล้องกับพลังของการพลิกหมุนโชคชะตาเลยนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าชีวิตคุณมีการเกิดใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ และที่สำคัญนะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่อาจจะเป็นสัญญาณว่า มันจะสิ้นสุดการรอคอยแล้ว แสดงว่าอะไรที่คุณกำลังวางแผนน่าจะเข้าใกล้เข้ามาแล้วแหละนะ ว้าวมากนะคะ แอบลุ้น <laughs> ทีนี้ ยังมีสัญญาณอีกว่าชาวราศีกันบางคนนะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้นะ เดินทางไกลนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้เดินทางก็อาจจะหมายถึงการที่ชีวิตคุณมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีงามมากขึ้นมันเป็นช่วงเวลาของการส่งผ่านไปสู่ทิศทางที่แฮปปี้มากๆนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหัวใจคุณเข้มแข็งมั่นคงมากๆนะ อะไรที่เคยเจอมาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักที่มันไม่ work อะไรก็ตาม ก็ไม่ได้ทำให้คุณท้อถอยนะ ตัวคุณมีพลังดีมากนะคะ มีพลังที่จะพุ่งไปข้างหน้าจะทำสิ่งที่คุณตั้งใจให้สำเร็จนะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีกัน ว้าว ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะ มีสัญญาณของคนที่อาจจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจ มีธุรกิจส่วนตัวหรือมีธุรกิจใหม่ มีการตั้งตัว มีการตั้งต้นธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะส่งผลให้ชีวิตในอนาคตมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขาอาจจะกำลังมองสถานการณ์ในรูปแบบของการเตรียมพร้อมเรื่องการเดินทางอยู่ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสัญญาณการเงินขึ้นมาเด่น นั่นหมายถึงเขากำลังปรับเปลี่ยน เริ่มต้นอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ที่จะสร้างความมั่นคง คือพลังเขาดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ตามเหมือนตัวเขาเองแอบมีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่เขากำลังตั้งต้นสิ่งที่เขาตั้งใจในชีวิตเนี่ยตอนนี้จะไปในทิศทางไหนจะ work หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผู้อ่านเห็นว่าด้วยพลังของความตั้งใจพลังของความขยันของเขานะ เป็นพลังที่มุ่งมั่นในเรื่องราวที่ดีอ่ะจะทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ ระหว่างคุณสองคนอาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะเป็นลักษณะการเริ่มต้นความรักที่คุณจะเหมือนกับ เรียนรู้ไปด้วยกันใช้เวลาในการที่จะ สร้างความมั่นคงไปทีละ step ด้วยกันด้วยนะ ว้าวมากนะคะผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยานะคะ สัญญาณพลังงานบุญปรากฏขึ้นมา สวยมาก เป็นพลังงานของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดชาวราศีกันย์คุณได้ทำบุญทำทานจะดีมากเลยนะ จะยิ่งส่งเสริมให้สิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะมันไปในทิศทางที่ราบรื่นรวดเร็วนะคะ เพราะว่ามีพลังของเดอะซันปรากฏขึ้นมา สวยมาก นี่คือพลังความสำเร็จนะคะมาคู่กับพลังงานบุญเลยเหมือนมีความตั้งใจดีแล้วก็มีมีความรักความเมตตาในสิ่งที่คุณทำอ่ะจะดึงดูดความสำเร็จที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะพลังเดอะซันไม่ธรรมดานะชีวิตของชาวราศีกันย์ช่วงกันยานี้แบบ happy bright สดใส ประสบความสำเร็จแถมมีการหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาด้วยอ่ะ <laughs> ว้าวนะไม่ธรรมดานะคะ ตัวคุณน่าจะมีแผนในการทำอะไรบางอย่างที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในชีวิตนะคะหรือไม่นะสัญญาณนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณและคู่นะมีการคิดอะไรบางอย่างที่จะเป็นรูปแบบใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่ามีการตั้งต้นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตคู่อ่ะเหมือนมีแผนรูปแบบอะไรบางอย่างใหม่ๆปรากฏขึ้นมานะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณของคนคนนั้นเป็นไปได้นะคะคู่ของชาวราศีกันย์ น่าจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะสัญญาณนี้ปรากฏขึ้นมาหมายความว่าคนทางไกล แล้วก็น่าจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่คุณจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยน มีการปรับสมดุลชีวิตนั่นเองนะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะหรือว่าพลังของผลลัพธ์นะ ว้าว เป็นสัญญาณการเริ่มต้นคิดเรื่องของการแต่งงานมีสัญญาณของการขอแต่งงานมีสัญญาณการแต่งงาน <laughs> ว้าวมากนะคะนี่คือสัญญาณคู่สัญญาณการใช้ชีวิตคู่มาเด่นมากนะ สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดรูปแบบการปรับเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเหมือนจะไปทิศทางสู่การสร้างชีวิตครอบครัวเลยนะ กรี๊ดยาวๆเลยนะคะ ดีมาก แล้วก็อีกอย่างเป็นสัญญาณของชีวิตคู่ที่คุณทั้งคู่อาจจะมีธุรกิจครอบครัว หรือว่ามีการสร้างธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต้องมีความขยัน มีความตั้งใจมากๆ สิ่งนี้จะดึงดูดความมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองมาด้วยนะคะ ดีงามมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีกิจการส่วนตัวก็เป็นไปได้ว่าชาวราศีกันหรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีรูปแบบของการขยายงาน การเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ ที่จะนำความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนะ พลังดีมากนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยาบ้างนะคะ สัญญาณ Soulmate ขึ้นมา สวยมาก นี่คือคู่ Soulmate นะคะ ชาวราศีกันเนี่ย คู่ของคุณคือคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นคู่ที่ผูกพันกันในระดับจิตวิญญาณนะ แล้วก็จะโรแมนติกมากๆเลยนะคะ มีการ flirt นะคะ ช่วงกันยาอาจจะเป็นช่วงที่มีความหวานแหววของคู่ก็ได้นะ เหมือนจีบกันอยู่เสมอ เหมือนคุณทั้งคู่อะ ไม่ว่าจะคบกันมานานมากน้อยแค่ไหนเนี่ย คุยกันก็แบบจะจีบกันอยู่เสมอ อะไรเงี้ย หวานแหววนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เหมือนมีความเข้มแข็งอะ ความสัมพันธ์แบบมีภูมิคุ้มกันดีงามมากนะ ที่สำคัญสัญญาณ express your love นะคะ แสดงออกถึงความรักนะ ช่วงนี้ทั้งหวานแหวว ทั้งเรื่องราวของความรักต้องมาเต็มนะคะ <laughs> นั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องส่งความรักให้แก่กันนะ สิ่งนี้จะมีแรงดึงดูดที่ดีมากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ Angel ออกมาบอกว่า let go of control issues นะคะ หมายถึงว่าอยากให้ชาวราศีกันเนี่ย ให้ปล่อยให้เรื่องราวต่างๆ มันเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเราเผลออยากไปควบคุมหรือว่าจัดการให้มันเร็วขึ้นเนี่ย คุณอาจจะเผลอดึงพลังงานลบมาได้ เหมือนเราอยากรีบรีบเร่งให้มันแบบว่าเป็นไปตามกำหนดการไวๆอย่างเงี้ยนะคะ สัญญาณนี้ Angel บอกว่า ขอให้มันเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาเถอะ เพราะว่า สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่ให้อีกหนึ่งใบนะ Angel บอกว่า very soon ด้วยนะ ว้าวมากนะคะ เหมือนกับขอให้คุณอนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นตามจังหวะเวลานะคะ แล้วตัวเราก็ขอให้แฮปปี้สดใสประมาณนี้เลยนะ เพราะมันคือพลังงานบวกที่สำคัญนะคะ แล้วจะมีการดึงดูดเรื่องราวที่คุณต้องการอะไรที่คุณตัดสินใจเนี่ย มันจะเข้ามาในเร็วๆนี้ very soon เลยนะ ว้าว ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีกันบ้างนะคะ สัญญาณ Discovery ขึ้นมาสวยมาก นี่คือการค้นพบหัวใจตัวเองนะคะ สัญญาณนี้ยังออกมาเชื่อมโยงกับพลังงานบุญด้วยนะ ชาวราศีกันย์บางคนคุณอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างในหัวใจตัวคุณเองที่มันจะทำให้เหมือนกับเปิดสว่างเปิดประตู หรือว่าคุณตื่นรู้อะไรบางอย่างปรากฏขึ้นมานะ พลังงานนี้สำคัญมากเลยนะคะ เป็นพลังงานบวกที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จักระยังออกมาบอกว่า ชาวราศีกันย์บางคนนะคะ ถ้าเกิดคุณได้ดูแลครอบครัวคนรอบข้าง หรือว่าดูแลคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้ก็จะเป็นพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน และอะไรที่คุณนอยๆ อะไรต่างๆที่คุณได้รับฟังมานะคะ จากคนรอบข้างจากสื่อจากอะไรก็ตามนะ อยากให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบนั้นไป ให้คุณฟังทุกอย่างอย่างเป็นกลางนะคะ ขอให้มองในมุมที่เป็นบวก เหมือนเราใช้ ทัศนคติทางบวกอะไรประมาณนี้นะคะ จะทำให้คุณมีพลังงานบวกและแฮปปี้สดใสมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างขอให้คุณเชื่อมั่นในคู่ของคุณนะ เปิดโอกาสให้เขากับคุณได้ร่วมมือกันในการทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จนะคะ พลังดีมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ